แบบนี้เขาเป็นคนคิดงานเยอะจนถึงขั้นว่าเกิดอาการนอนไม่หลับ หนูจะมีแบบว่าซองให้จับฉลากเป็นคำที่เขากำลังฮิตในยุคนี้ เอามาแต่งเพลง
อยู่ในซองเหรอ
อยู่ในซอง เธอไม่มองฉันเลย เธอหันไปมองหมอปลา ฉันเรียกชื่อเธอ
รัตนา
ปากต่อปาก สนับสนุนโดย
ลูกชิ้นเนื้อโกเด้งและลูกชิ้นหมูโฮเด้ง
กระทะเหลี่ยมเพชรลื่น ร้อนไว ใช้ได้ทุกเตาโคลิคิงรุ่นใหม่ล่าสุด Diamond X Series
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะอยู่กับรายการปากต่อปากทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 นะคะ อยู่กับซานิคนดีคนเดิมค่ะ รายการที่จะชวนเหล่าซุปตาเนี่ยมาโชว์ลีลาการใช้ปากบอกพิกัดดีพิกัดเด็ดแต่ส่วนใหญ่ตอนนี้นะซานิเป็นคนบอกพิกัดเด็ดหมดเลย วันนี้นัดผู้ชายคนหนึ่งต้องบอกว่าเขาเป็นแบบสายแบบ daddy เราต้องเรียกเขาว่า daddy daddy ซึ่งวันนี้เรานัดเขาเดทมาเอาจริงนะสถานที่ที่เรานัดเขาเดทอะเราก็ไม่ไปร้านแบบหรูๆมีเทียนไขอะไร แต่เรามาร้านที่เก่าแก่มาก ซึ่งเป็นร้านอ่ะเดี๋ยวพาไปดู เข้าไปเลยดีกว่า เดี๋ยวเขาเขิน และนี่เลยค่ะแขกรับเชิญของเรานะคะ นั่งอยู่แล้วนะคะ พี่แพทสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
และเราก็นั่งอยู่กับเจ้าของร้านเฉลิมนครนะ
ปกติจะมาร้านจะเปิดให้ทานจริงๆก็ตอน5 โมงครับที่คนจะมากินเป็นหมูกระทะกัน
อ๋อเย็นเย็น เย็นเย็น
5 โมงเย็นหมูกระทะเขาต้องกินตอนเย็น
ใช่ครับ
แต่เรานัดผู้ชายไงเราก็เลยบอกว่าพี่เปิดพิเศษให้หนูหน่อยได้ไหมที่ร้านมีอะไรบ้างให้พี่รันเล่าให้ฟังหน่อยดีกว่า เพราะหนูกับพี่แพทก็คือไม่เคยมาเลย
ได้ครับตัวชูโรงหลักๆจะเป็นหมูกระทะนะครับปิ้งย่างกับสุกี้แล้วก็จะมีเครื่องเคียงที่ว่าต้องทานคู่กันก็คือเป็นทอดมันปลากายแล้วก็มีทอดมันกุ้งข้าวผัดปูแล้วก็ข้าวผัดกระเทียมครับใส่เบคอน
ค่ะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ตอนนี้เห็นแล้วก็รู้สึกแบบเฮ้ยน้ำจิ้ม
ครับ
คือเป็นของสูตรทางร้านเอง
ใช่ครับเป็นสูตรของทางร้าน
เราไม่พูดกันมากเลย พี่แพทขาลองชิมเลยดีกว่า เป็นยังไง daddy เป็นไง
ไม่ใช่สุกี้ที่เราคุ้นเคยกัน รสชาติเขาจะมีความอย่างที่พี่บอกว่ามีความโบราณอยู่ในนี้
กลัวมันร้อน ค่ะ มีความเครื่องเทศไหมแบบพริกไทย
มีความเครื่องเทศแต่ว่ากลิ่นเต้าเจี้ยวเนี่ยจะนำมาเลย
อืม
แล้วก็ตัวน้ำซุปเนี่ยเขาโหเด็ดเด็ดต้องยอมรับว่าเด็ด
คุณผู้ชมไม่ยากนะ การที่จะมาร้านนี้เนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าใครเอารถมาบางคนอาจจะตกใจว่าจะไปจอดตรงไหนก็จอดตรงคลองถมเซ็นเตอร์ก็ได้ แล้วก็เดินมานิดเดียวก็ถึงเป็นยังไง
ได้ครับ ใช่ครับ
อร่อยมาก ข้าวเขาเรียงเม็ดกันเลย
พี่รันขาฝากร้านนิดนึงได้ไหมว่าร้านอยู่ตรงไหนเอาตำแหน่งเอาแบบชัวร์ๆเลยแม่นๆเลย
สำหรับคนที่มานะครับก็สามารถมาได้นะครับชื่อร้านเฉลิมนครสุกี้หมูกระทะนะครับอยู่ในซอยข้างคลองถมเซ็นเตอร์นะครับหรือว่าเดินทางมาถ้าปักหมุดใน Google Map เนี่ยก็ search ชื่อร้านได้เลยครับ
สั่งไปที่บ้านก็ได้ ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกมาที่ร้านนะ
ใช่ครับ
ร้านนี้ดังมากแล้วก็คนแชร์เยอะมากขอบคุณพี่รันด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวขอนั่งทานแล้วเดี๋ยวคุยกันต่อพี่รันขอบคุณมากค่ะ
ได้เลยครับ
พามาทานสุกี้โบราณไปเรียบร้อยแล้วพี่แพทก็บอกว่ายังไม่เคยลอง
ยังไม่เคยลองเลย
อันนี้คือครั้งแรก
ครั้งแรกในชีวิต
อะไรที่เราอยากกินแต่ยังไม่ได้กินอีกยังไม่ได้ลองอีก
น่าจะมีอีกหลายอย่าง
เช่น
หมาล่าใช่ไหมเขายังไม่ได้ลอง
หม่าล่าต้องไปนะแต่ก็คือต้องบอกอย่างนี้ว่าที่พี่แพทยังไม่ได้ไปลองทานไม่ได้ไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่างานเยอะมาก
เหรอ โหเยอะเยอะ
คือมีอะไรบ้างมีทำอะไรอยู่บ้างพี่แพทตอนนี้
คือเป็นศิลปินแหละก็ทำเพลงกับวง Powerpat นะครับก็มีซิงเกิลอะไรต่างๆออกมาเยอะแยะ
ก็ไปทัวร์คอนเสิร์ตเลยตอนนี้
เรื่อยๆไปทัวร์คอนเสิร์ตแล้วก็แล้วตอนหลังนี่ก็มาทำรายการ
ค่ะ
YouTube เอง
เห็นไหมเป็นยูทูบเบอร์แล้ว
เป็นยูทูบเบอร์ทำช่องของวงนะชื่อช่อง
ค่ะ
Powerpat Official Channel แล้วรายการใหม่ที่ผมดูแลเป็น produce เอง
ค่ะ
ทำเองทุกอย่างก็คือรายการ Daddy D-Day คล้ายๆแบบนี้เลยพากินพาเที่ยว
รายการเราต้องรีบทำนะเดี๋ยวไปไม่รอดนะเดี๋ยวมาเจอรายการเขา
ใช่ <laughs> กระแสดีมากนะตอนนี้รายการนี้เพิ่งออกมา
ค่ะ
4-5 EP นะครับก็พากินพาเที่ยวมีไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่แล้วก็ไปกินของอร่อยแถวๆนั้น
งั้นหนูว่าจะได้กินได้เที่ยวจริงๆก็ตอนนี้แหละได้ตอนที่ทำ
ใช่
YouTube
ถูกต้อง
แต่สิ่งหนึ่งคืองงมากปกติคนที่ไปถ่าย YouTube ก็แค่ถ่ายแล้วกันเดี๋ยวไปหาสถานที่อะไรก็ถ่ายว่าไปแต่นี่ถึงขั้นว่าไปเรียนตัดต่อเองเลย
ใช่เพราะว่าเราเพิ่งเริ่มต้นไงฮะ
ค่ะ
เรายังไม่ได้มีกำลังไปจ้างใครมาทำเบื้องหลังเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเริ่มต้นทำเองให้ได้ทุกอย่าง
ค่ะ
นะครับ
ตั้งแต่พี่แพทออกมาเนี่ยพี่แพทไม่ได้หยุดงานเลยซานิเห็นเพราะว่าอย่างซานิไปทำพิธีกรก็เจอพี่แพทพี่แพทก็ไปทั้งแต่งเพลงให้กับโปรเจกต์งานนู้นงานนี้ไปเล่นเองด้วย
ไม่ได้หยุดเลย บ่อย ใช่ เล่นเอง
เหมือนทัวร์คอนเสิร์ตเองจนล่าสุดคุณผู้ชมเปิดเป็นบริษัทหรอ
ใช่ใช่
คืออะไรพี่แพทเล่าเรื่องนี้ให้ฟังหน่อย
คือมันเป็นความอีกหนึ่งความฝันของเราเราอยากจะทำบริษัทที่เกี่ยวกับสิ่งที่เราชอบไปแหละเรื่องเพลงเรื่องภาพต่างๆ
ค่ะ
ก็เลยเริ่มตั้งมาชื่อบริษัทมาดูมาฟังจำกัด
สมมติหนูอยากทำเพลงหนูไปหาพี่เลย
ครับได้เลยแล้วมาคุยคอนเซปต์กัน
อ๋อ
เราจะแบบคิดตั้งแต่ต้นยันจบยัน mastering ออกมาเป็นเพลงที่ผ่านมาก็จะมีงานเกี่ยวกับสินค้าต่างๆมาจ้างเพื่อทำการโปรโมทสินค้าด้วยเพลงของเรา
อืม ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ล่าสุดนี่ทำมิวสิกวิดีโอเองอีก
แล้วอย่าบอกนะเดี๋ยวอนาคตก้าวหน้าไปทำเพลงคนอื่นอีก
ก็ไม่แน่
เพราะว่าเป็นบริษัทแล้วจริงจังคืออันนี้คือมีหุ้นส่วนไหมคะคือทำร่วมกับเพื่อนไหมี
ใช่ใช่ ไม่ม
คนเดียวเลยเหรอ
ทำเองแต่ว่าให้เพื่อนมาช่วย
ชื่อสตูดิโอชื่อว่ามาดูมาฟังแต่ตอนแรกอ่ะจะไม่ได้ชื่อนี้
มาฟัง ไม่ใช่
ตอนแรกตั้งชื่อไว้ว่า
ตาดูหูฟัง
เออ
ครับผม
แล้วมันยังไงคะ
ก็ตอนไปจดทะเบียนไงฮะซ้ำ <laughs> เขา
เขามีแล้ว
ห้ามจดซ้ำทะเบียนชื่อบริษัท
อ๋อ
ก็เลยเปลี่ยนอ่ะมาดูมาฟังแล้วกันเป็นการเรียกแขก
มา
มาดูมาฟังกันเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยเป็นเจ้าพ่อโปรเจกต์นะ
<laughs> เยอะโปรเจกต์ผมเยอะ
แต่เจ้าพ่อโปรเจกต์คนนี้ต้องบอกอย่างนี้นะคุณเห็นหน้าตาเขาสดใสแบบนี้เขาเป็นคนคิดงานเยอะจนถึงขั้นว่าเกิดอาการนอนไม่หลับ
ครับ
ปากต่อปาก ปากต่อปาก
สนับสนุนโดยโซลมอบสิ่งดีๆเพื่อความงามของคุณ
กระทะเหลี่ยมเพชรลื่น ร้อนไว ใช้ได้ทุกเตาโคลิคิงรุ่นใหม่ล่าสุด Diamond X Series
คุณเห็นหน้าตาเขาสดใสแบบนี้เขาเป็นคนคิดงานเยอะจนถึงขั้นว่าเกิดอาการนอนไม่หลับ
ใช่ก็จะเป็นเกือบทุกคืนแหละบางทีเพราะว่าเราฟุ้งไปเรื่อยแล้วเรามีอะไรที่จะต้องจัดการอยู่ทุกวัน
ค่ะ
เราก็จะ manage วางลำดับขั้นตอนพรุ่งนี้จะทำอะไรอีก2วันมันก็ต้องมีการวางแผนเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราฟุ้งมากๆเนี่ยมันก็อาจจะมีอาการแบบนั้นได้
แล้วถ้าสมมตินอนไม่หลับต้องทำยังไงอ่ะ
ก็พลิกไปพลิกมาถ้าไม่หลับจริงก็เปิด YouTube ฟังเรื่องผี
ฟังเรื่องผีแต่ละคนบางคนนอนไม่หลับนะ
เอาจริงๆนะบางทีฟังไม่ถึง5 ทีหลับแล้วยังฟังไม่รู้เลยว่า
ผีมาหรือยัง
ผีจะมายัง ผมเดินอยู่ในเงามืดตามทางเปลี่ยวปุ๊บหลับแล้ว
คุณผู้ชม เขาเป็นเจ้าพ่อโปรเจกต์ทำมาก็หลายอย่างแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่คนบอกว่าเขาเก่งที่สุดคือเรื่องของดนตรีเรื่องของเพลงพี่แพทเนี่ยแต่งเพลงเองทำเพลงเองทุกๆอย่างรวมถึงล่าสุดเนี่ยทำ
โอ้เยอะ โอ้
MV เองแล้วหนูจะมีแบบว่าซองให้จับฉลากเป็นคำที่เขากำลังฮิตในยุคนี้เอามาแต่งเพลง
อยู่ในซองเหรอ
อยู่ในซองเป็นซองผ้าป่า
<laughs>
<laughs> รับทำบุญไหมคะโอเคไหมคะก่อนที่จะให้พี่แพทแต่งเพลงตามซองที่เราจะให้จับฉลากนี้นะคะมีแขกรับเชิญอีกคนนึงค่ะที่เขาจะมาบอกเคล็ดลับการดูแลตัวเองว่าเฮ้ยเขาดูแลตัวเองไงถึงได้ดูดีขนาดนี้ไปคุยกับเขากันค่ะ คุณผู้ชมค่ะแขกรับเชิญอีกคนหนึ่งที่ซานิเกริ่นไว้ค่ะคนคนนี้ประสบความสำเร็จทั้งเรื่องของการดูแลตัวเองและประสบความสำเร็จทั้งเรื่องของธุรกิจด้วยค่ะน้องปอจากแบรนด์ Soul Facial Serum ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คือพี่ซานิเกริ่นไปแล้วแหละว่าน้องปอเนี่ยเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการดูแลตัวเองแต่ว่าก่อนหน้านั้นมันต้องเจอปัญหาแน่นอนเอาเป็นตัวปอเองเลยเพราะว่าปอเองคือเกิดปัญหาปุ๊บถึงทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้เพื่อมาตอบโจทย์ของตัวเองก่อนปัญหาที่ปอเจอคืออะไรบ้างคะ
อุ๊ยตอนนั้นคือแบบว่าไม่มั่นใจในตัวเองเลยค่ะเพราะว่าตอนนั้นคือแบบสิวผดเยอะมากแบบโดนอะไรนิดนึงเหมือนแพ้น้ำแพ้ฝุ่นแพ้นู่นแพ้นี่นิดนึงคือแบบสิวขึ้นเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รอยดำรอยแดงก็มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้เลยว่าโอเคผิวเราอะไม่สมดุลแล้ว ค่ะ
แล้วก็เป็นผิวที่แพ้ง่ายเพราะฉะนั้นเวลาเราใช้พวกผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่เราอาจจะต้องดูว่าเราแพ้ตัวไหนเพราะฉะนั้นก็เลยเริ่มต้นที่จะทำผลิตภัณฑ์คือโซลขึ้นมา
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
Sense of Life
ค่ะ
ปอเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมว่ากว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์โซลเนี่ยคือมันผ่านกระบวนการอะไรยากง่ายแค่ไหนคะ
ค่ะคือด้วยความที่ว่าแบบพอเราเห็นปัญหาของเราเองเนาะเราก็รู้อยู่แล้วว่าบางคนเขาก็น่าจะมีปัญหาเหมือนเราเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นไปอยู่ที่อเมริกาด้วยค่ะแล้วเราก็เห็นตัวสารสกัดตัวเนี้ยค่ะเราก็ลองมาใช้ดูแล้วมันก็แก้ปัญหาได้ดีมากเลยปอก็เลยลองเอากลับมาทำวิจัยที่เมืองไทยดูค่ะแล้วก็คุยกับทางโรงงานคุยกับทางนักวิจัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มาประมาณเกือบ2ปีก่อนที่เขาจะปลดล็อกกัญชงอีกค่ะพี่นี
อ๋อสารสกัดตัวนี้คือกัญชง
ใช่ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
คือเราจะมีความเข้าใจมาตลอดว่ามันช่วยในเรื่องของการผ่อนคลาย relax หรืออะไรก็แล้วแต่แต่กับผิวนี่มันก็ช่วยเหรอคะ
ค่ะ กับผิวนี่คือดีมากเลยค่ะพี่นีเพราะว่าเขาจะเข้าไปเปิดเหมือน receptor ในผิวอย่างเงี้ยค่ะทำให้ซึมซับสารสกัดได้ดีมากเลยค่ะพี่นีพี่นีเคยลองสักตัวไหมคะที่ตอนแรกแบบเห็นได้ชัดเจนมากพอใช้ไปเรื่อยๆมันก็จะแบบเหมือนเดิมแล้วอะไรเงี้ยค่ะใช่ตัวนี้คือไม่ว่าจะใช้บ่อยแค่ไหนก็คือจะเห็นผลทุกครั้งเลยค่ะใช่ค่ะ
นอกจากกัญชงที่เป็นตัวชูโรงของตัวโซแล้วมีอะไรอีกบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ เยอะแยะเลยค่ะพี่นีก็คือเราใส่สารสกัดตัว soyamine เข้าไปนะคะตัวนี้ก็คือเป็นสารสกัดถั่วเหลืองค่ะตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องแบบความกระชับอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ทำให้ผิวหย่อนคล้อยนะคะแล้วก็ตัว
ค่ะ ค่ะ
niacinamide นะคะตัวนี้ช่วยลดรอยดำอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทำให้แลดูกระจ่างใสขึ้นทำให้รอยแดงที่เกิดจากการระคายเคืองนะคะน้อยลง
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ Organic Freeze Dried Aloe Powder นะคะสารสกัดจากว่านหางจระเข้ตัวนี้ก็จะทำให้ปลอบโยนผิวนะคะ
ค่ะ
ทำให้แบบว่าไม่แพ้ไม่ระคายเคืองค่ะพี่นี
คนจะได้ยินว่าแบบอะโลเวรามันจะช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นของผิวอ่ะเราฟังกันง่ายๆกับอีกตัวหนึ่งคือ
ใช่ <laughs> ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะอีกตัวหนึ่งก็กลูตาไทโอนนะคะ ตัวนี้ก็คือปรับผิวแลดูกระจ่างใสเพิ่มขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะทุกอย่างรวมอยู่ในโซขอดูเลยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะพี่นี้ตัวนี้เลยค่ะ
ดูขวดเลยตื่นเต้น มาเป็นตัวแบบนี้อันนี้คือตัวชูโรงอย่างที่น้องปอบอกไปคือตัวของกัญชงคือวิธีการใช้ต้องใช้ยังไงน้องปอ
วิธีการใช้คือสามารถใช้ได้เช้าเย็นเลยนะคะ ก็คือล้างหน้าเสร็จนะคะ
ค่ะ
เราก็จะมีตัวสบู่กัญชงให้ด้วยค่ะพี่นี้ก็คือตัวนี้ก็สามารถหยดได้ 2-3 drop เลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทาแบบนี้เลยค่ะ จะสามารถซึมได้ภายในไม่กี่วิเลยค่ะตัวนี้
เช้ากับก่อนนอนได้เลย
ใช่ค่ะได้เลยค่ะ
คือเหมือนว่าเราใช้ตัวเดียวแล้วก็เป็นเหมือนแบบขั้นตอนเดียวจบไปเลยทาแบบได้ทั่วหน้าเลยรอบดวงตาก็ได้ไม่อันตรายไม่อะไรอย่างนี้เลยอ๋อ
ใช้ได้ทั่วหน้าเลยค่ะ ใช่บางคนก็คือเอาไป drop กับแบบ body lotion อย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็ทาแล้วมันก็จะแบบทำให้ผิวแลดูกระจ่างใสขึ้นเพิ่ม
ความรู้สึกนะที่พี่ส่วนตัวนะพี่รู้สึกว่ามันมีความชุ่มชื่นรู้สึกเย็นที่ผิวเข้าสู่ผิวได้ง่ายนี่ขนาดเป็นฝ่ามือนะแป๊บเดียวมันก็รู้สึกว่ามันเนียนอะมันเนียนไปกับผิวไม่รู้สึกว่าเหนียวเหนอะหนะด้วย ขอพี่นิด test กลิ่นขออนุญาต เป็นกลิ่นแบบธรรมชาติอย่างที่น้องปอบอกคือถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่แพ้ง่ายอะใส่อะไรเข้ามาเยอะเราจะแพ้จากพวกกลิ่นที่มันเติมเข้าไปนั่นแหละเพราะฉะนั้นตัวนี้คือกลิ่นที่มันเป็นธรรมชาติจริงๆซึ่งต้องบอกนะว่าตัวนี้ยังไม่หมดนะคือช่วยในเรื่องผิวของเราเนี่ยแลดูกระจ่างใสขึ้นอย่างตัวที่น้องปอบอกไปก็คือตัวกลูตาไทโอนตัวนี้คือชัดเจนแน่นอนช่วยในเรื่องนี้รอยดำรอยแดงนะคะแลดูจางลงแล้วคุณต้องพอใจแน่นอนและสิ่งที่สำคัญที่สุดตัวชูโรงของเขานั่นก็คือตัวกัญชงที่จะบอกว่าเปิดผิวเพื่อที่จะให้รับสิ่งต่างๆเข้าไปได้ง่ายที่สุดและสิ่งต่างๆที่น้องปอเอามาใช้อยู่ในแบรนด์ผลิตภัณฑ์ตัวโซเนี่ยคือดีที่สุดแล้วผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้มารายการพี่ทั้งทีขอโปรดีๆนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ได้เลยปอจัดโปรเด็ดๆมาให้เลยค่ะ วันนี้จัดเลยค่ะ1ฟรี6นะคะ เซรั่ม 30 ml ขวดใหญ่เลยค่ะ แล้วก็แถมสบู่กัญชง 3 ก้อนนะคะ 50 กรัม แล้วก็แถมตะข่ายตีฟองฟรีอีกต่างหากค่ะ โดยราคานะคะแค่ 990 บาทเองค่ะ สามารถโทรมาตอนนี้ที่เบอร์ 0819883177 ค่ะ หรือว่าสั่งที่ Line @sothailand นะคะโดยง่ายๆเลยก็สแกน QR code ได้เลยค่ะ
ต้องบอกเลยว่าใครที่สนใจนะคะ นี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีที่น้องปอเนี่ยคิดค้นมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ และตอนนี้โปรโมชั่นนี้
1 ฟรี 6 เลยนะคะ ก็จะเป็นเซรั่ม 30 ml นะคะ ฟรีสบู่ 3 ก้อน 50 กรัมนะคะ แล้วก็ฟรีตะข่ายตีฟองค่ะ ราคาเพียง 990 บาทนะคะ โทรมาตอนนี้ 0819883177 หรือว่า add ไลน์นะคะ @sothailand ค่ะ หรือไม่ก็สแกน QR code ง่ายๆเลยค่ะ
ง่ายมาก ๆ ค่ะ ถ้าจะหาซื้อนะคะใน Facebook Sense of Life - Thailand นะคะ หรือว่า Line @sothailand หรือโทรมาตอนนี้ค่ะ 0819883177 และก็สแกน QR code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้ ง่ายมากเปิดใจใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ โซวันนี้ขอบคุณน้องปอนด้วยนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ใครที่กำลังรออยู่นะคะ พี่แพทเขาจะเตรียม challenge แต่งเพลงค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ปากต่อปาก ปากต่อปาก
Booty Fix อุปกรณ์ออกกำลังกายยางยืด Booty Fix ยิ่งเล่นยิ่ง firm
ครับ
งั้นขออุปกรณ์เลยค่ะ
โอ้โหมาเลยมาเลย
มาลองดูหูทั้งหมดมีหลายคำนะ พี่แพทเลือกเองนะ เป็นดวงของพี่แพทเอง พี่แพทเลือกซองก่อน เดี๋ยวหนูจะเปิดให้ว่าเป็นคำว่าอะไร
เอาอันกลางเนี่ยฮะ
อันนี้เหรอคะ
อ่า
โอเค อุ๊ย คำว่า ตาชค่ะ แต่ จะแต่งคำนี้ ต้องเป็นเพลงอกหักนะ คำว่าตาชตาชนะ เดี๋ยวหนูแปลให้นะมันจะเหมือนแบบปังจังเลย
แปลว่าอะไรอ่ะ
มันตาช มันแซบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเวลาเจอแล้วมันถูกใจอ่ะ
มัน ถูกใจแต่ต้องแต่งเป็นเพลงอกหัก
ได้เจอเธอแล้วมันตา แต่เธอถูกใจนักหนา เมื่อเธอมองยิ้มมา สบตากับฉัน
อกหักนะอกหักนะ
แต่แล้วก็มีคนนั้น ฉันคงเพ้อละเมอไปไกล ก็เธอมีใครแล้ว ฉันเองคงต้องถอยไป ก็เธอมีใครแล้ว โอ้ ฉันคงต้องห้ามใจ
เฮ้ ย มันง่ายไปหรือเปล่า
ทำไม โอ้ย นี่ยากอะเนี่ย
อีกสักหนึ่งซอง
เอาริมนี้
ริมนี่ฮะ
เหรอ
เอาเหรอ
<laughs> ไม่ใช่
เอาไหมเอาไหมเหมือนลังเลอ่านนี้นะ
เอามา
อุ้ยยาวด้วยอ่ะเอาเปล่าคำนี้โอ้โห คำนี้คือคำว่า สู้เขาสิวะอีหญิง เป็นเพลงให้แต่งเป็นเพลงให้กำลังใจค่ะ <laughs> ยาก ดนตรีมาใช่แล้ว
เธออาจไม่สวยเหมือนใคร แต่ใจเธอใสสะอาดเธออาจไม่มีเหมือนใคร ต้องไว้กับวันนี้ ให้สู้เขาสิวะอีหญิง <laughs> สู้เขาเข้าไป สู้ด้วยความมั่นใจ โอ้
ยังไง
สู้เขาสิวะอีหญิง
อีหญิง เฮ้ยให้ใคร ร้องอะไร รัตนา เพลงตกหลุมรักครั้งแรกรัตนาเพลงตกหลุมรักเหรอ
เธอคือคนนั้น คนที่ฉัน ตามหา เธอคือนางฟ้า ที่ฉัน มองมาแล้วชอบเลย แต่เธอ ไม่มองฉันเลย เธอหันไปมองหมอปลา ฉัน เรียกชื่อเธอ
รัตนา
ว่ายังไง
จบค่ะ โอเคนะเก่งมากนะเฮ้ยปรบมือให้หน่อย
โอ้ขอบคุณครับ
ไอ้คำพวกประโยคพวกนี้มันไม่ได้เป็นคำที่ง่ายนะหนูถามพี่แพทได้ไหมเวลาพี่แพทแต่งเพลงอะไปเอาแบบไอเดียหรือแบบคอนเทนต์มาจากไหน
โหมีหลายที่มีเยอะมากเอายกตัวอย่างเลยส่วนใหญ่นะเพลงผมก็แต่งตอนใช้ชีวิตอยู่ข้างในเยอะหลายเพลงมากเกือบ100เพลงเรื่องเล่าจากคนอื่นบ้าง
อืม ค่ะ
นะครับผมหรือแม้กระทั่งประสบการณ์ตรงของตัวเองหรือว่าสิ่งที่เราจินตนาการขึ้นมาใหม่
อืม
นะครับบางทีก็เกิดจากการคิดชื่อคำของชื่อเพลงขึ้นมาก่อน
ล่าสุดเนี่ย พี่แพทปล่อยเพลงใหม่ เพลงใหม่ชื่อว่า
สิ่งสมมุติ
สิ่งสมมุติเนื้อเรื่องมันพูดถึงเรื่องอะไร
คือ
เนื้อหาของเพลง
หลังจากที่ผมเขียนเพลงมานานเนี่ยนะฮะได้รับ การแนะนำจากคนคนหนึ่งว่าเฮ้ยจริงๆแล้วชีวิต คุณเนี่ยผ่านอะไรมาเยอะน่าจะเขียนเพลงที่เล่าเรื่องให้ข้อคิดคนหรือสอนคนผ่านเพลงที่เราชอบเนี่ย
ค่ะ อืมอืม
ก็เลยเขียนออกมาเป็นเพลงแนว ให้คติสอนใจคนเนี่ยออกมาอยู่หลายเพลงหนึ่งในนั้นก็คือเพลงสิ่งสมมุติ
ค่ะ อืม
เรื่องเกี่ยวกับประสบการณ์ชีวิตของตัวเองที่ เข้าไปอยู่ในนั้นเนี่ยแล้วก็สุดท้ายก็เหลือแต่ครอบครัวที่คอย support คอยดูแลคอยให้ความรักแล้วก็ให้กำลังใจไม่เคยเปลี่ยนเลย
อืมค่ะ อืม
นะครับก็เลยอยากจะเขียนเพลงนี้เนี่ยเป็นการบอกทุกคนว่าให้หันกลับมาดูแลใส่ใจความรู้สึกคนที่เขารักเรา
อื
แล้วก็สิ่งเหล่านี้เนี่ยคือสิ่งที่จริงแท้เป็นความรักที่จริงแท้ก็คือความรักของคุณพ่อคุณแม่
อืม นั่นคือเป็นสิ่งที่พี่แพทได้เห็นจริงๆตอนที่เราได้ออกมา
ใช่
ขอสักหนึ่งท่อนได้ไหมเพลงนี้ค่ะ
สิ่งใด ที่เธอกำลังตามหาไขว่ คว้าเพื่อให้ได้มาข้างกายบอกช้ำกับการกระทำที่ทำร้ายทุ่มเทเท่าไรแต่กลับดูเหมือนยิ่งห่างไกลแสนไกล อยู่ตรงนั้น อยู่ตรงที่เดิมไม่ต้องไปมองหา ยังคงรักเธอและรออยู่ทุกเวลา ที่มัวไปไขว่คว้าสิ่งใด ความจริงชีวิตคนเรานั้น มันช่างแสนสั้นและไม่ต้องการสิ่งใดมากมายหยุดทำร้ายตัวเองเสียที อย่าไขว่คว้ากับสิ่งที่มันห่างไกลและไม่คงอยู่จริง
พูดถึงเรื่องของความรัก
โอ้โยงเก่งนะเนี่ย
โยงเก่งไหม ความรักที่แท้จริงเนี่ยเราเจอแล้ว
<laughs>
คุณพ่อคุณแม่
ครับผม
มีหรือยังหัวใจเรามีคนดูแลไหมใช่
แฟนอะไรเงี้ยเหรอยังไม่มีเลย
เห็นเขาบอกว่าแม่ห่วงมากจริงไหม
โสด มากห่วงมาก
เขาบอกเหตุผลไหมว่าเพราะอะไร
ก็จริงๆเขาก็อยากจะให้เราเจอคนที่ดีๆแหละแล้วก็รู้สึกว่าเขาก็รักเราอ่ะเขารักเราหลังจากนี้ไปเราผ่านเรื่องอะไรมาเยอะแยะมากมายแล้ว
อืม หลังจากนี้ไปอืม ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาก็อาจจะต้องแบบต้องดูให้ดีมากๆ
เห็นบอกว่าคุณแม่บอกว่าอยู่กันแบบนี้ไปก่อนเถอะลูกอย่าเพิ่งรีบมีเลย
60ค่อยแต่ง
อย่างนั้นอยู่เฉยๆดีกว่า
<laughs> ไม่ต้องแต่งก็ได้นะ 60
<laughs> ไม่ต้องแต่งแล้ว 60ไม่ต้องแต่งแล้วอยู่เป็น daddy อย่างนี้ต่อไปซึ่งก็ดีเพราะว่าอะไรรู้ไหมแฟนคลับของ
ครับ ดี
daddy ทั้งหลายก็จะได้แบบชื่นชมกันต่อไป
ครับผม
ยาวๆนะคะพี่แพทค่ะวันนี้มารายการเราแล้วดีฝากผลงานหน่อยได้ไหมว่าตอนนี้ทำอะไรบ้างเพราะเป็นเจ้าพ่อโปรเจกต์เยอะมาก
ก็จะเป็นงานของวงนะฮะวง Powerpat เลยตอนนี้นะครับผมก็มีซิงเกิลต่างๆมากมายที่ผ่านมาก็ต้องคำสาป
ค่ะ อืม
สำออย 02.22 นาฬิกานะฮะแล้วก็ล่าสุดก็เป็นสิ่งสมมุติแล้วเร็วๆนี้ก็จะมีเพลงฤดูฝันนะฮะก็เป็นเพลงให้กำลังใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ให้คนที่ตามความฝันเนี่ยสู้ต่อไปนะครับแล้วก็จะมีช่องทาง
แล้ว YouTube
YouTube อันนี้ฝากเลยนะฮะทำกันเองทุกขั้นตอนเลยชื่อช่องว่า
ค่ะ
Powerpat Official Channel ฝากกดติดตามกันเยอะๆด้วยนะครับในนั้นมีคอนเทนต์ต่างๆมากมายในการพากินพาเที่ยว Daddy D Day รายการ Tab Revolve แล้วก็มี MV ให้ชมกันด้วย
ค่ะ
ใช่
ครบทุกอย่างและโปรเจกต์เยอะมากจริงๆนะคะวันนี้ขอบคุณพี่แพทที่ให้โอกาส
ครับขอบคุณมากครับ
เราสัมภาษณ์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
คุณผู้ชมค่ะท้ายรายการเหมือนเดิมค่ะตอบคำถามเข้ามาในเพจปากต่อปากของเราตอนนี้นะคะของรางวัลรออยู่ค่ะคำถามง่ายมากๆค่ะคำถามก็คือ ชื่อแรกของบริษัทพี่แพทชื่อว่าอะไรค่ะ ตอบเข้ามาเลยตอนนี้เท่านั้นนะคะ ของรางวัลรออยู่นะคะ หมอนรองหลังเดลิเซียหมอนที่ทุกบ้านควรมีค่ะ รีบตอบกันเข้ามานะจ๊ะ คนตอบเยอะมาก และอย่าลืมนะคะ สัปดาห์หน้าเราจะไปปากต่อปากกับใครนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 นะคะ วันเสาร์เวลาบ่าย 2 ค่ะ และอย่าลืมดูย้อนหลังทาง MyChannelOfficial ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งไว้กดติดตามด้วยนะคะอุ้ยคนดูยอดพุ่งปังตาชวันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ แต่หนูถามได้ไหมสิ่งที่พี่แพทอยากกินมากๆอ่ะ
เครปญี่ปุ่น
เป็นยังไง
ครั้งเดียวเองเนี่ยตั้งแต่
จริงเหรอ
ใช่ปีหนึ่งเนี่ยเพิ่งได้ทานอยู่ครั้งเดียว
ไส้อะไรจำได้ไหมตอนนั้น
กล้วยหอมฝอยทอง
โอ้โห
มีลูกเกด
สายหวาน
แล้วก็ราดด้วยช็อกโกแลต
แล้วตอนที่เราได้ชิมครั้งแรกเหมือนที่เราคิดไว้ไหม
ฟินมีความสุขมาก
อ๋อ happy มาก
happy เหมือนขึ้นสวรรค์